สวัสดีครับผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับมาดูหนูที่เราจะส่งวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสองกล่องนะครับ กล่องบนก็จะเป็น ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นหนูพ่อแม่พันธุ์สองคู่นะครับ ก็ตัวผู้ตัวเมียเขาบอกใส่ด้วยกันได้นะครับใส่เลยไปใส่เข้าไปเลยนะครับ ตัวผู้จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวเมียจะเป็นไซส์เล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวผู้จะอยู่ไซส์ เจ็ดขีดนะครับโดยประมาณนะครับ ส่วนกล่องล่างนะครับก็จะเป็นจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็จะเป็น ชุดสองต่อหนึ่งไม่แยกคลอดนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับรอบส่งวันนี้นะครับเป็นวันที่หนึ่งนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ